คริปโทน่ารู้กับกลต
ตอนการเปิดบัญชีสินทรัพย์ดิจิทัล ก่อนการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล ผู้ซื้อขายต้องเปิดบัญชีสินทรัพย์ดิจิทัล โดยเริ่มต้นด้วยการสมัครสมาชิกผ่านแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ของผู้ประกอบธุรกิจ จากนั้นจะมีขั้นตอนรู้จักตัวตนลูกค้า หรือ Know Your Customer หรือ เค วาย ซี เพื่อให้รู้จักตัวตนและผู้รับผลประโยชน์ที่แท้จริง ไม่ได้ปลอมแปลงหรือขโมยข้อมูลบุคคลอื่นมาเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกลต.และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน อีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญ คือการทำแบบประเมินการยอมรับความเสี่ยง หรือ Suitability Test เพื่อทำความเข้าใจลูกค้าว่ารับความเสี่ยงได้มากน้อยเพียงใด เพราะสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูงมาก ผู้ซื้อขายควรมีความรู้ความเข้าใจ และซื้อขายตามระดับความเสี่ยงที่รับได้ โดยไม่กระทบฐานะทางการเงิน เมื่อได้รับอนุมัติการเปิดบัญชี ผู้ซื้อขายสามารถทำธุรกรรมซื้อขายแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัล บนแพลตฟอร์มของผู้ประกอบธุรกิจได้ต่อไป ผู้ซื้อขายตรวจสอบรายชื่อผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับอนุญาต ได้ที่แอปพลิเคชัน เอส อี ซี Check First
กลตดูแลตลาดทุนเพื่อให้คุณมั่นใจ